สวัสดีค่ะ วันนี้พามารับลมชมวิวที่ สระบัวนะคะ นี้เป็นสระบัวทางไปเขื่อนราศีสไลยค่ะ วันนี้ก็ ออกมาธุระนะคะ เลยได้มา ผ่านแถวเขื่อนราศีสไลยค่ะ เฟื่องเห็นสระบัวนะคะ ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆค่ะ ก็เก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลา 5 โมงเย็นค่ะ ก็จะไม่ค่อย บานนะคะ ส่วนมากจะเป็นดอกตูมค่ะ นี้เป็นสระบัวสีขาวนะคะ บัวขาวดอกตูมนี้เราก็นำไปบูชาไหว้พระได้ค่ะ แถวๆนี้ก็จะมีนาบัวด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสระค่ะ สระใหญ่มากเลยค่ะ กว้างไปถึงนู่นเลย ก็เก็บคลิปบรรยากาศสระบัวมาฝากนะคะวันนี้ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ